ว่าแต่ตอนนี้คุณบูมอยู่ไหนครับเนี่ยผมหาคุณไม่เห็นเลยเนี่ย
อยู่ใกล้ๆพี่นี่แหละ
ฮัลโหล อยู่หลังต้นไม้ปะเนี่ย
ลองดูใกล้ๆแหละ
ใกล้ๆแหละนะ
โดดเด่นเลย
ไม่เห็นมีวะ
ยังหอไอเฟลเนี่ยดูโฉมหน้าที่แท้จริงหลังจากที่ผมเป็นศัลยกรรมมาป่ะ
เนี่ยมันยังปกปิดความเป็นชายอีกอะ โอ้
เอามี
มี
เขาเรียกว่าง้อถอดลูก ผมว่านี่ก็ไม่ใช่เข้าพรรษานะพี่ไม่ต้องเวียนเทียนก็ได้
<laughs> ทำเหี้ย เตรียมตัวรับชมความฮาและความเกรียนสุดๆกับ Grand Theft Auto Online ตอนที่ 7 โดย SkizzTV สุดเกรียนรอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเร็วๆนี้แหละจุ๊บๆ